นัตถิปัญญา สมาอาภา แสงสว่างใดเสมอด้วยปัญญาไม่มี Welcome to Waralaphonusorn School. สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวกัญญารัตน์กองมณี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนวรลาโภนุสรณ์ เป็นประธานนักเรียน ประจำปีพุทธศักราช 2567 เป็นตัวแทนนักเรียนในการนำเสนองานด้านอัตลักษณ์ 29 ประการ ดังต่อไปนี้ค่ะ ในส่วนแรกจะเป็นด้านกายภาพนะคะ โดยโรงเรียนของเรามีป้ายวิถีพุทธติดไว้หน้าโรงเรียนอย่างเด่นชัดค่ะ และมีพระพุทธรูปบริเวณหน้าโรงเรียนค่ะ ถัดมาบริเวณทางเข้าโรงเรียนจะมีซุ้มพระพุทธรูปให้นักเรียนกราบไหว้ก่อนเข้าโรงเรียนค่ะ มีป้ายพุทธศาสนสุภาษิต วาทธรรม พระราชดำรัส ติดตามที่ต่างๆ ตั้งแต่บริเวณหน้าโรงเรียน จนถึงภายในบริเวณโรงเรียน และมีการปรับปรุงอยู่เสมอ โดยนักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดทำอย่างต่อเนื่อง
ถัดมาเป็นลานธรรมเพื่อประกอบกิจกรรมต่างๆ เช่น นั่งสมาธิก่อนเข้าเรียน และสวดมนต์สั้นก่อนกลับบ้าน บริเวณนี้ก็จะมีการแบ่งเขตรับผิดชอบของนักเรียนแต่ละชั้นนะคะ นอกจากนี้โรงเรียนของเราได้ร่วมโครงการสถานศึกษาสีขาว ได้รับรางวัลชนะเลิศ รายการประกวดสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข จะมีกิจกรรมเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดในวันที่ 26 มิถุนายนของทุกปี กิจกรรมวันพระ ทุกวันศุกร์ ครูและนักเรียนร่วมกันสวมชุดขาว และจัดกิจกรรมวิถีพุทธ สวดมนต์แปลในวันพระ มีพระมาสอนศีลธรรม ทุกสัปดาห์ ทุกวันสำคัญทางศาสนา คณะผู้บริหาร คณะครู นักเรียน ร่วมกันทำบุญตักบาตร ฟังธรรม รับประทานอาหารมังสวิรัติในมื้อกลางวัน
ด้านการเรียนการสอน มีการบริหารจิตเจริญปัญญาก่อนเข้าเรียน เช้า บ่าย ทั้งนักเรียนและครู รวมทั้งมีการบูรณาการวิถีพุทธทุกกลุ่มสาระ และในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ครูพานักเรียนทำโครงงานคุณธรรม กิจกรรมจิตอาสาสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง
นักเรียน ครู และผู้บริหาร ทุกคนไปปฏิบัติศาสนกิจที่วัดเดือนละ1ครั้ง และเข้าค่ายปฏิบัติธรรมอย่างน้อยปีละ1ครั้ง ในด้านพฤติกรรมครู ผู้บริหารโรงเรียน และนักเรียน โรงเรียนของเราเข้าร่วมโครงการโรงเรียนรักษาศีลห้า เกินกว่า90%ปฏิบัติได้ครบ มีกิจกรรมส่งเสริมการยิ้มง่ายไหว้สวยกราบงาม ซึ่งนักเรียนทุกคนสามารถปฏิบัติได้ มีการพิจารณาอาหารก่อนการรับประทานอาหาร ในด้านการออม นักเรียนทุกคนมีการออมเงินประจำกับครูที่ปรึกษา ถนอมการใช้สิ่งของ มีนิสัยใฝ่รู้ สู้สิ่งยาก ด้านวิถีพุทธ ในโรงเรียนไม่มีอาหารขยะขายในโรงเรียน คุณครูไม่ดุด่านักเรียน มีการชื่นชมการทำความดีหน้าเสาธง นักเรียน ครู และผู้บริหาร มีสมุดบันทึกการทำความดี และสอบธรรมชั้นตรีเป็นอย่างน้อย ในการประชุมจะมีการบริหารจิตเจริญปัญญาทุกครั้ง จนนำมาสู่รางวัลต่างๆ อาทิเช่น โครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวงปีที่ 18 เรื่องฆราวาสธรรม 4 สืบสานการทำดีด้วยใจระดับประเทศ คะแนนโอเน็ตสูงกว่าระดับประเทศ รางวัลประกวดบรรยายธรรมปุจฉาวิสัชนาระดับภาคคณะสงฆ์ รางวัลชมเชยอันดับหนึ่ง การประกวดการสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรภัญญะ
ขอจบการนำเสนอการดำเนินงานอัตลักษณ์ 29 ประการ สู่ความเป็นโรงเรียนวิถีพุทธ ของโรงเรียนวรลาโภนุสรณ์ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านค่ะ